สาวนะครับนางสาวสาริกาสงน้ำมา
สวัสดีครับ พบกับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาไกลถึง
พร้อมด้วย
อำเภอราษีไศลนะครับอยู่บ้านว่านนะครับ
คุณพ่อท่องโพธิบุตรโพธิบุตร
ของบริการ
มีเจ้าภาพร่วมนะครับถัดมาจากคงจะทั้ง
มิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับซึ่งเป็น หนัง ยุคใหม่ทำด้วยใจรักนะครับ อยู่ที่อำเภอราษีไศลนะครับ
ในส่วนของ
นี่เป็นหนังล้อมผ้าแบบตำนานเลยนะครับแบบโบราณเลยเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแล้วก็พูดคุยกับพี่ที่เป็นเจ้าของหน่วยฉายหนังนี้นะครับ
ตัวแทนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับโดยคุณหมอไหมศรีเสน ครับก็ได้มาร่วมเป็นเจ้าภาพสุพิธรรมนะครับแท่นคณะท่านผอ.นิรันดร์ดาวเรื่อง
ผมไป นะครับวันนี้ พี่เขาก็มาเจอ
คุณแรกนะครับจะมาแสดงความมาลัย
ได้ยินว่าพี่เขามาเจองานศพ ด้วยนะครับนี่งานเสียงานศพอยู่ข้างๆ
ต่อดวงวิญญาณ
หรือว่าโอ้
มาแสดง
อุปสรรคของการฉายหนังเลยวันนี้
ทองมาคำแก้ว ท่านต่อมานะครับท่านผม
ฉายสองเรื่องนะ นี่ครับวันนี้วันที่4 ธันวานะครับ 63
ผมในรุ่งเรื่องทองคุณดีนะครับการร่วมเป็นเจ้าภาพพิธรรม
วัดบ้านว่านคำนะครับ
นะครับ ผู้ช่วยชวนบุญยั่งนะครับผู้ช่วยประสิทธิ์โพธิบุตร
บริการ หน้าหักแล้วก็ นี่เลยหนังที่ผมชอบเลยผู้หญิงฆ่าใครจะแตะ
นะครับท่าน
นี่สุดยอดเลยนะครับในยุค 90 นะครับผมนี่บรรยากาศมีลูกชิ้นมาขายหน้าประตูนะครับ
อบต.ประทับสิงห์อบต. ชัยยานิยม คุณแม่น้ำไฟสีเสนจากหมู่หนึ่ง
หน่วยฉาย เดี๋ยวเราชมนี่ <laughs> หนังล้อมผ้าโอ้ก็เพิ่งเคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ครับสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับผม
คุณพ่อบุญรอดสีเสนจากหมู่สอง คุณแม่สุวัฒน์ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกันแต่ผิดแต่บ้านเลขที่เด้อพี่น้อง
โอ้โหนึกถึงบรรยากาศตอนเป็นเด็กมากครับ
คุณพ่อสุชาติสีเสนนะครับหมู่สอง ห่างจิตจากมาความ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเวลาหัวค่ำอยู่นะเพิ่งจะ6 โมงนะครับยังไม่ได้บรรเลงเต็มที่เพราะว่า
คุณ วิไลสีเสนจากหมู่สอง
ด้านหลังของเราเป็นงานศพ นะครับผมนี่คือโต๊ะเก็บบัตรนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกัน
คุณพัฒน์พุทธิโชคนะครับจากหมู่ 13 คุณสุพัฒน์
นะครับ เจ้าของออกมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับพี่ครับ
พุทธิโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เป็นผู้จัดการมิสเตอร์เอเลยนะครับผม
ครับผม
พัฒน์พุทธิโชคหมู่13
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับผม
ชื่อเอครับ
นะครับคงจะเป็นลูกเป็นหลาน
โอ้ พี่เอเลยนะครับ มาเจอกับพี่เอนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่
ครับ
กัน
หน้าหน่วยฉายเลย
ตาหวันโพธิบุตรนะครับจากหมู่สองคุณ
โอ้นี่ทำพี่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ล้อมผ้าเนี่ย
แม่ท่องใบ
ครับ
ล้อมผ้ามา 3 ปีแล้วครับ
โพธิบุตรหมู่สอง
ทำมา3 ปีแล้ว
ล้อมผ้ามา3 ปีแล้ว
พี่เอนี่ก็เป็นทำด้วยใจรักนะครับ
คุณ อรพินชุ่มผู้นาค
ครับ
ล้อมผ้ามาแล้ว3 ปีแล้วแต่ทำหนังจริงๆนี่ทำกี่ปีแล้วครับ
จากหมู่เก้าคุณวินัทวิรุณพันธ์
ก็ประมาณนี้แหละครับมันก็ต้องเริ่มต้นจากล้อมผ้า
หมู่สองคุณสมชายคำแก้ว
3 ปี
เพราะว่าเวลาเราทำหนังขึ้นมาติดป้ายหน้าบ้าน
จากหมู่เก้า คุณลุงบุญทรงโพธิบุตรจากหมู่สอง
มันไม่มีใครมาจ้าง เพราะเขาไม่เคยเห็นผลงานพี่
คุณพ่อท่องปานศรีเสนจากหมู่สอง
แล้วพี่จะทำไงพี่ก็ต้องเอาผลงานพี่ไปโชว์ให้เขาดู ไปโชว์เฉยๆมันก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมล่ะ
คุณบุญเรื่องโพธิบุตร
ครับ
เราก็ต้องเอาแบบ
จากหมู่เก้า
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
คุณแม่อำพรกาพิล่า
แล้วเป็นมายังไงทำหนังกลางแปลงครับพี่
มันชอบมาตั้งแต่เด็ก
จากหมู่เก้า
ไม่ใช่อะไรหรอกมันทำเพราะชอบ
คุณพ่อท่องสายหลงน้อยจากหมู่เก้าคุณ
ชอบแต่ตั้งแต่เด็กเลย
มัน
แม่ทองผู้คำจากหมู่สอง
จริงๆมันก็ มันสวนกระแสเนาะเพราะมัน
ครับ
คุณพ่อทวีสุขโพธิบุตรจากหมู่เก้าคุณสำเภาคำคูณจากหมู่สอง
หายไปช่วงหนึ่งแล้ว จู่ๆเราขึ้นมาทำมันก็ไม่มีใครชอบหรอก แฟนเฟิร์นพ่อแม่อะไรนี่ไม่มีใครสนับสนุนหรอก
คุณพ่อสันทีศรีเสนจากหมู่เก้า
เขาบอกจะทำทำไม
ครับ
ทำไปทำไมทำไป
คุณแม่บุญมาคำพูดจากหมู่
แต่ผมก็ ดื้อพูดง่ายๆดื้อ
ครับผม
หนึ่ง
ดื้อดื้อ
ถ้าเกิดว่าผมอยากทำอย่างเงี้ยมันใช้งบเยอะไหมประมาณนะพี่ประมาณที่เริ่มจุดเริ่มต้นเลย
คุณแม่บัวลี่ศรีเสนจากหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง
มันต้องดูว่าพี่จะทำใหญ่ขนาดไหน
คุณสว่าง
พี่จะไปแบบไหน
พุ่มมงคลจากหมู่สาม
ถ้าพี่มีรถกระบะพี่ต้องการซื้อรถหกล้อไหม เครื่องเสียงพี่จะทำแบบหน่วยใหญ่ๆที่แบบ
ต่อมาครับคุณพงศักดิ์อาจศรี
เขามีไฟเยอะๆไหมเน้นอะไรประมาณเนี้ย
นะครับพี่น้องทั้งหมู่หนึ่งเท่ากับ
คือพี่ก็ทำแบบมีแนวทางนะครับคือเป็นคนนี่คือยุคสายเลือดใหม่ของหนังกลางแปลงในจังหวัดศรีสะเกษเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพี่เขา
ถือว่าเป็นเครือญาติเดียวกันนะครับแต่มาร่วมมา เป็นเจ้าภาพสวดพิธรรมนะครับถือว่าเป็น ขึ้นแรกนะครับอาจจะ
สร้างขึ้นด้วยใจรัก ครับ สร้างหนังกลางแปลงนี่ก็ใจรักแล้วก็
มีพี่น้องมาก
ทุกอย่าง
คงจะเป็น
ถูกต้องตามลิขสิทธิ์หมด
ถูกต้องครับ
เพราะว่าถ้าใคร
เราไปประกอบการจดประกอบการวัฒนธรรม
พี่น้องลักๆนะครับส่วนมือรัด้ไปกับ
โอ
แล้วก็
พุ่งพี่น้องกับพุ่งจะมาล่วงนะครับฉะนั้นแล้วกับ
ซื้อลิขสิทธิ์ จากบริษัทโดยตรง
ครับผม
เป็นอย่างนะครับมาหน่อยมาหลายทำไหน
คือทุกอย่างมีใบ เขาเรียกว่าใบเอกสารหมดทุกอย่าง
ครับถึงเวลา
ครับผมโอ้สุดยอดนะครับนี่
มาตรวจสอบได้
ที่จะประกอบพิธีก็จะได้
สุดยอดเลยคือว่า เจอตัวจริงเสียงจริงแล้วก็ทำเป็นจริงเป็นจังทำเป็นอาชีพนะครับ
เข้าสู่พิธีทางศาสนาเลยนะครับผมก็จะได้เรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพ
นี่ก็คืออันนี้เป็นหน่วยของพี่หรือเปล่าครับ
หน่วย สำหรับล้อมผ้าครับ
หรือว่าพี่น้องได้เป็นตัวแทน
อ๋อเป็นหน่วยเล็ก
เราจะทำเล็กๆไว้ล้อมผ้า
โอ้นี่คือบริการ
ถวายปัจจัยให้
มาเป็นล้อมผ้านะครับบัตรเท่า
ใช่ครับ
ธรรม
ไหร่ครับพี่ครับ
บัตร 30 บาท
ครับตามลำดับที่ผมได้อ่านและคือพระอาจารย์นะครับ
30 บาท แต่ยุคแต่ก่อนเราประมาณ20ใช่ไหม
มันก็
20
หนีกันไปเยอะนะ
พูดนี่ถือว่าหนีไม่เยอะเลยจริงๆส่งความสุขให้กับคนยุคผมนะพูดถึงว่าคนยุคผมดีกว่า
<laughs> 10 20 ครับ ใช่ครับ มันเป็นการเขาเรียกอะไรโปรโมททางอ้อม
แล้วก็อนุรักษ์ด้วย
โปรโมททางอ้อม
เป็นการอนุรักษ์ให้เห็นให้
ดูหนังผมเอามาล้อมเนี่ย
มันยุคผมเลย เอาหวอจำชื่อพระเอกได้เลย
<laughs> มันต้องคนรุ่น
จะเห็นหน้าเห็นตาพี่น้องนะครับมาร่วม
30 40 เขามารอดูเรื่องนี้
ครับ
ใน
อาหวอนะครับหลิวเตอร์หัว
การบำเพ็ญกุศล
ใช่
นะครับผม
ศพให้คุณแม่บุญมา
ผู้หญิงฆ่าใครจะแตะฟังแต่เสียงมอเตอร์ไซค์หรือว่าดนตรีขึ้นในเสียงเพลงก็
คุ้มแก้วเฮ้านะครับ
ก็เป็นคนรุ่น30 40 ทั้งนั้นแหละครับมารอดู
ครับผม พี่จะพาผมทัวร์ได้ไหมครับเกี่ยวกับ
ได้ครับได้ครับ
จอหรือว่าเครื่องเสียงนี้ครับผม
ก็ผู้ที่มากด้วยน้ำใจ
ได้ครับ
เครื่องต้องใช้ไฟช่วย
นะครับ เป็นมาถึงเวลาเพิ่นนะครับอาจารย์นะครับว่าเป็นบรรยากาศนะครับ
พี่ผมขอหลีเสียงเพลงได้ไหมครับพี่ นี่นะครับมาพี่พามาชมเลยครับ
ทางที่ตา ฝากที่ยาโน
เครื่องเสียงเราก็ ง่ายๆครับ
สมเด็จคณะสงฆ์จาก
ตู้เบสข้างละ 2ใบมา
วัดพระธาตุกูแก้ววัดต้นว่า
กลางข้างละ2 ใบ power ก็ตัวเดียว4 channel ไปเลยจบ
นิมนต์เดือดข้อเคารพนะครับใจเข้าสู่
โปรเจคเตอร์นี้ ตัว
โปรเจคเตอร์นี้มันแต่ผมว่า
แต่โอเคไหมครับพี่คุณระดับคุณภาพ
ถ้าจอขนาดนี้ได้จอ8 เมตร
อ๋อนี่จอ8 เมตรนะครับ
ครับ8 เมตร ถ้าเกินกว่านี้ไม่ได้
ครับผม
เพราะว่ามันคุณภาพมันเริ่ม drop แล้ว
ท่านเจ้าภาพลูกหลานเนาะเอาไปทางในเลย
โอ้ครับผม
แต่ถ้าเป็นหน่วย6ล้อนะผมจะใช้
ถวาย ผู้บุรีครับ
ของใหม่
ครับผม
ครับ
6 ล้อของพี่แต่ว่าแสดงว่าพี่มีจอชุดใหญ่กว่านี้นะครับ
มันจะตามมาจะดอกเพราะว่า
ผมมีใหญ่สุด12 เมตร
พระวัดละ
12 เมตรก็ถือว่าใหญ่
พระคุณเจ้าวัดว่า
ก็ใหญ่มาก
โครงจอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใกล้กับทั้งมันเจ้าภาพละ
แบบนี้แหละครับก็คือขึ้นอยู่ว่าวันนี้เราจะประกอบกี่ชั้น
ท่านก็ถึงเวลาท่านก็ทราบอยู่แล้วนะครับ
เอาลงกี่ห้อง เขาเรียกว่ากี่ห้องกี่ห้องกี่ห้อง
วัดพระธาตุแก้วเข้ามาพอดีนะครับก็จะ
กี่เสา
ผมนี่
ได้เข้าประกอบ
ต้องบอกว่าผมเป็นแฟนพี่เขาเลยเพราะว่า
สู่พิธีทางศาสนา
ผมไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับแต่ว่าผมเห็นเด้งมาแล้วผมก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูเห็นวิธีการนำเสนอของพี่เอ๊ะ
ตามที่ผมได้นำเรียนพี่น้องในเบื้องต้น
ครับ
คนประเภทไหนถึงจะทำหนังแบบนี้ ผมสนใจในตัวของบริการมิสเตอร์เอนะครับเพราะว่า เขาใจรักแล้วก็ไปล้อมผ้าอย่างเงี้ยดูเมื่อคืนที่ไลฟ์สดในเฟซนะครับชื่อมิสเตอร์เอใช่ไหมครับพี่ Facebook พี่
ใช่ครับใช่ครับใช่
แบบลมมันกระดกอ่ะสู้กับลมสู้กับผีบอกผีเกิด
อาจจะนั่งมาก่อน
ที่ความหมายของผีนี่คืออะไรครับ
นะครับคุณเจ้าไปนั่งก่อน
ผีก็คือเจองานศพ
ละ
มาสายฉายหนังเล่นแล้วเจองานศพนี่เป็นภาษาโบราณเลยหรือเปล่าครับ
ชาติ
ไม่พวกผมตั้งกันขึ้นมาเอง
โอ
คือประมาณว่าวันนี้เจอลมเจอผีหลอก
้ อืม
ผีหลอกก็คือคนเขาไปอยู่ที่งานศพหมดเขาไม่มาดูหนังเรา
อีกสักครู่หนึ่งก็จะได้เล่นเชิญนะครับ
ครับผม โอ
มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ทั้งค้ณะเจ้า
นี่คือภา
ถูกเทียนพี่น้องเข้า
ษาของ
<laughs> ใช่ครับ
เข้ามาในเด้อ
เป็นภาษาพิเศษของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ
พออากาศหนาวเย็น
ใช่ครับถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเจอฝนอีก
ทั้งหน้าบ้านก็นั่งหลาย
ครับผม
ครับ
เจอน้องน้ำเจอน้องฝนอะไรเงี้ยก็พูดกันไป
กำแพงบางคนหรือว่า
ครับผมแล้วพี่
คุณแม่
ที่กลางจอนี้บริเวณจังอำเภอราษีหรือว่าในเขตศรีสะเกษทุก
คุณ
จริงๆ
อำเภอ
แม่แสงเป็นสร้างกำแพงไว้กั้นให้เฮาได้อบอุ่นมาเด้อพี่น้องจะได้
จริงๆศรีสะเกษไปตรงไหนก็ได้ที่ขึ้นว่าจังหวัดศรีสะเกษ
เพราะว่ามันเป็นของพี่
เข้าสู่พิธีการ
อ่าใช่ครับเพราะว่าเรา
มันคือมันทำอะไรถูก
อากาศหนาว
ดูแลใช่ครับ
ต้องหมดแล้วนี่เราดูแล
เย็นคือผมว่า
เราดูแล
หมดแล้วโอ้ครับผมโอ้สุดยอดเลยนะครับนี่ถือว่ามา
ใช่ครับ
มา
ถูกงานถูกคนแล้วก็ถูกบริการ
เอามาเข้ามาพี่น้องเฮานะครับในโอกาสนี้ก็
<laughs> ในศรีสะเกษเนี่ยโอ้รู้สึกดีใจนะเพราะว่ายังมีผู้ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงแล้วก็ล้อมผ้าอย่างนี้
ก่อนอื่นก็ขอกราบนมัสการท่านเจ้าคณะตำบล หวานค่ำนะครับท่านเจ้าที่การนิสิตจันทวงโส
จริงๆหน่วยในศรีสะเกษมีเยอะนะ
แต่ไม่
มีเยอะนะ
เจ้าวัดทั้งวัดพระธาตุบุญแก้วท่านพระอาจารย์ภูริ
มีประมาณ 20กว่าหน่วยนะถ้าให้ผมไล่จริง
หนังกลางแปลงใช่ไหมครับ
ตันชยโนนะครับจากวัดบันวาคณะสงฆ์
ๆใช่ครับ แต่ว่ามันก็มีแบบ มือสมัครเล่นเริ่มเดินมืออาชีพ
ทุกรูปที่เคารพอย่างสูงนะครับบัดนี้ได้เวลาที่สมควร
รับงานจริงจัง รับบ้างไม่รับบ้าง
นะครับขอเชิญทั้งคณะเจ้าภาพ
มันก็มีหลายแบบ
ครับผมโอ
ได้จุดธูปเทียน้
อย่างเขามี
เทียนที่โตพิธรรมเลย
เครื่องเสียงรับงานอยู่แล้วเนาะเขา
ครับ
ครับเรียนเชิญ
ก็ไปซื้อจอซื้อโปรเจคเตอร์มายิง
ทั้งคุณพ่อทอง
เดี๋ยวนี้มันทำง่ายนี่
หรือว่าคุณพ่ออวิสุจุดธูปเทียนบอกกล่าววิญญาณ
แล้วก็มาซื้อลิขสิทธิ์บ้างนิดหน่อย
คือลิขสิทธิ์บ้างนิดหน่อยอ๋อ
ผู้มาพอดีเนาะ
อ่าครับ
ก็คือเดี๋ยวนี้มันเป็นดิจิตอลเนาะทุกคนก็ adapt
ใช่ครับใช่ครับใช่
อะไรว่าประยุกต์เอาแล้วก็เราทำหนังได้
ใช่ใช่ ใช่
แต่ก็ถือว่าพี่เขาก็รู้เรื่องรู้จริงรู้จริง
ว่า ผู้อยู่ในนะจุดธูป
ต้องยอมรับเพราะว่า
ครับ
เทียน
นี่คือคุยกันนอกรอบนะครับพี่เขาวิ่งตามรถหนังเหมือนผมในสมัยก่อนเลย
จุด ถวายน้ำเรียบร้อยก่อน
ผมก็ต้องวิ่งตามพี่เขาในยุคนี้เพราะว่ามันหายาก
ไม่ต้องไม่ มา
ข้าวไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องอาบอะถ้ารถมานะ
มาจากโรงเรียนไม่ต้องแกะไม่ต้องถอดชุด
ใช่ครับใช่วิ่ง
พ่อแม่
พี่น้องเขาพนมมือ
ตามอย่างเดียว
ให้ไล่ไปเอาวัวควายไม่ต้องนี่นะเฝ้าอยู่ตรงพี่เขากลางจอนั่นคือสมัยก่อนก็คือเป็นไอดอลของผมเลยแหละพวกกลางจอหนังเนี่ย
ขึ้นนะครับผม ท่าน
ใช่
แหละ
ลุ
ครับไปรอเก็บฟิล์มเก็บอะไร
พ่อจุดเทียนก่อนนะครับจุดธูป
ก็เก็บฟิล์มขาดแล้วไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนนะครับผม
ใช่ครับใช่
นะครับอันนี้คือ
ให้ทำกันไป
พี่เอนะครับรู้สึกว่าเอ้ย
เดี๋ยวผมขอจะเป็นตัวแทนจุดธูป
มาเจอของแท้ ซึ่งผมก็ตามหาอยู่ว่าเอ๊ะจะมีแบบนี้ไหมที่บ้านผมปรากฏว่ามีนะครับ
เทียนที่ผู้บริธรรมนะครับ คุณพรครับ
จริงๆมันก็มีผมให้ลูกทีมผมล้อมอยู่นะอุทุมพร
เหรอครับ
แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าเขาจะไม่พร้อม
ลูกทีมนี้น้ำบริการอะไรครับ
ก็ อุทุมพรนั่นก็มีบุญมา ม
บุญมา
ี จาตุรนต์อย่างเฮียหนอมเจริญงานช่างแกก็ไม่ล้อม
ไม่ล้อม
เพราะแกหน่วยใหญ่แล้ว
หน่วยใหญ่แล้ว
ผมก็จะดันหน่วยเล็กๆไปล้อม
แต่ถือว่าดีนะพี่ที่พี่แบบว่า ส่งเสริมคนรุ่นใหม่ที่อยากทำหนัง
เอา
ผมชอบตรงนี้
ผมรับหมด
คือสัมผัสพี่เขาครั้งแรกว่าอ๋อนี่ผมนี่แหละต้องอยู่ศรีสะเกษต้องผมนี่แหละเพราะว่าผมทำอะไรถูกต้องทุกอย่างนี่นะครับคือคนจริงแล้วก็ เป็นที่แบบทันสมัยอ่ะ
ครับ
แต่คือธุรกิจแบบนี้ในยุคแบบนี้ถือว่า
<laughs>
ไม่ธรรมดาเพราะว่า
มันจะสวนกระแสหน่อยนิดนึงจะสวนกระแสหน่อย
สวนเลยธุรกิจแบบนี้ก็คือว่าใจรักแต่พี่ก็มีหลายอาชีพนะครับไม่ใช่ว่าธุรกิจเดียวแต่ว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เห็นพี่ว่าเป็นเจ้าของร้านคอมนะครับที่อยู่ในราศีชื่อร้านมิสเตอร์เอเหมือนกันใช่ไหมครับ
มิสเตอร์เอคอมเซอร์วิส
ก็ไปใช้บริการกันได้อีก
ได้
<laughs> นะครับผมหากใครสนใจอยากได้หนังไปล้อมไปฉายในงานบุญงานพิธีต่างๆเบอร์นะครับพี่
จริงๆ จริงๆเอาเรื่องหนังนะผมอยากสนับสนุนทุกคนที่อยากทำ
อืม
คือจริงๆถ้าใครอยากทำแล้ว ไม่มีความรู้หรือไม่มีพื้นฐานก็คุยกับผมได้
โอ
เริ่มต้นตั้งแต่พี่จะไปหาซื้ออุปกรณ์โครงจอไปซื้อที่ไหนทำเองแพงไหม
้ อืม
ผ้าจอตัดที่ไหนอยากได้อะไรโปรเจคเตอร์เอารุ่นไหนผมสั่งให้ได้เพราะร้านคอมมันดีลกับ อิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วไง
นี่ผมต้องคุยต้องเรียกว่าอาจารย์เอแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> เพราะว่าพี่เขาช่ว
ครับ
ยดันรุ่นคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็แฟร์ด้วย
อ่า ผมดันมาหลายหน่วยแล้ว
แฟร์ แฟร์หมายความว่าเปิดโอกาสให้มาซักถามหรือว่าช่
ใช่ครับ
วยให้เป็นที่ปรึกษาถ้าใครชอบหนัง
คุยได้ คุยได้ใช่ครับ
โอ้นี่ถือว่ามาถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกคน
มันคนมันชอบมันก็ไม่อยากทิ้งให้มันหายไปอะเนาะ
ดีมากเลยครับพี่ที่ผมไปเจอ
พูดง่าย
ในกลุ่มของหนังกลางแปลงนะที่ผมเคยได้ไปสัมผัสมาแถวภาคกลางนะเขาก็ใจรักเหมือนกันครับ
ๆเรารู้จักหลายๆจังหวัดเนาะ
อืมครับ
หลายๆจังหวัดเขาอิจฉาจังหวัดศรีสะเกษนะ
อ๋อผมก็ไม่รู้วงการนะนี่ผมถามก็เป็นความรู้ให้กับผม
เพราะว่ามันอยู่กันเป็นกลุ่ม
ครับผม
แล้วมีหนังเรื่องอะไรเนี่ยสมมุติว่าหนังเรื่องนี้แพงเราก็จับกลุ่มแล้วก็ไปเหมามา
อืม
แล้วก็มาเล่นมาแบ่งกัน
อืม
สมมติว่ากลุ่มมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
พอพี่เหมามาปุ๊บพี่แตกออกมันก็ไม่แพงแล้ว
อืม
สมมติว่าเนี่ยสมมติว่ามันมาเป็นก้อนเงี้ย
อืม
พอพี่มีกี่คนล่ะพี่ก็แบ่งกันดิ
ก็แบ่งกับแบ่งเค้กกัน
มันก็ถูกกันไม่ได้แบ่งเขตครับแบ่งกันเล่น
อืม แบ่งกันเล่น
คือเราอย่าหวงทุกวันนี้มันหวงไม่ได้
อืม
หนังลิขสิทธิ์มาเรื่องแสนสองแสนพี่ซื้อคนเดียวพี่ซื้อครั้งเดียวไหวไหม
อืม อ๋อ
เต็มที่พี่ก็ได้ครั้งเดียว
โอ้นี่คือแนวทางเลยครับถ้าดูคลิปนี้ก็
อ่า ใช่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่เขาด้วยนะครับมิสเตอร์เอคือให้ทั้งความรู้แล้วก็ให้ทั้งวิถีกว่าจะมาเป็นหนัง
ครับ
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วก็ให้ทั้งแนวทาง
มันต้องพาเขาเดินได้เขาถึงจะไปได้
อืม ครับผมนี่ล้อมผ้านี่ล้อมผ้าแบบโบราณมีไม้ไผ่ดึงเชือกขึ้นนะครับแล้วก็ร้อยรอกอ่ะ
ครับ
เขาเรียกรอกหรือว่ามัดกับหัวไม้ไผ่นะแล้วก็ดันขึ้นอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วฉายกี่โมงครับ
ปกติหน้านี้มันต้องทุ่มครึ่งเพราะว่ามันมืดเร็ว
อืม
แต่ถ้าเป็นหน้าอื่นทั่วไปเราก็ฉายสองทุ่มอย่างนี้ถ้ามาเจองานศพแบบนี้เราก็ต้อง
เลทไปหน่อย
รอให้
พิธีเสร็จก่อนถึงเราจะใช้เครื่องเสียงได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
กระชนกับงานศพก็
มันต้องเจออยู่แล้วแบบนี้
มันเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เราบุ๊กงานนี่เรา
ครับ เพราะเราวางไปแล้วไง
อืม
แล้วศพเขาก็เพิ่งตายวันนี้
แล้วการบุ๊กงานเนี่ยพี่บุ๊กมายังไงครับเหมือนกับว่าให้ชาวบ้านเขารู้หรือว่าไล่โฆษณามีรถประกาศ
มันต้องมีการติดป้ายก่อน2-3 วัน
โอ้
ไม่ใช่อยู่ๆแล้วเรามาฉายเลยนะมันไม่มีใครรู้หรอก
ครับผมแล้ว
มันต้องวางป้ายก่อนแล้วก็วันงานก็เอารถโฆษณาเข้า
คล้ายๆหนังตั้งแต่โบราณที่ว่าติดโปรแกรมไว้ก่อนแล้วก็มาไล่โฆษณาว่ามีหนังที่บ้านนู้นบ้านนี้
ครับ ใช่ครับใช่ ติดไว้นานๆ
นะครับผมแล้ว ส่วนมากคนดูเป็นกลุ่มไหนครับตอนนี้
มีอยู่สองกลุ่มก็มีเด็ก
เด็ก
กับ คนมีอายุไปเลย
วัยกลางๆนี้ไม่อยู่บ้าน
วัยรุ่นเขาก็ไปดูหมอลำดูอะไรอย่างอื่นไป
อ๋อแต่ก็ดีนะเด็กจะได้ซึมซับว่าอย่างน้อยพี่เอก็ยังมาเห็นให้เขาเห็นได้เห็นภาพในวัฒนธรรมของไทยเราเลยแหละเรียกว่าหนังกลางแปลงในคู่กับคู่ควรกับวัฒนธรรมของไทยเรา
ใช่ ใช่
จริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแต่ก่อนเนี่ยคือหนังกลางแปลงมา ฉายในมหรสพนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถือว่าสุดยอดแล้วนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลแล้วก็มา
ครับ ครับผม
ให้ผมได้พูดคุยแล้วก็ย้อนกลับไป ในยุคของหนังกลางแปลงแล้วก็คนทำหนังยุคนี้จริงๆคือ
ครับ
เรียกว่าทั้งทำทั้งศึกษาแล้วก็ทั้งมีแนวทางที่ชัดเจนในการทำหนังกลางแปลงนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆครับพี่เอครับผม
ใช่ ครับผมครับ
ครับ นี่นะครับบัตรหนังล้อมผ้านะครับ
ย้อนยุค
ย้อนยุค
90 ปี
ให้ดูเลยนะครับบัตรนี่นะครับ30 บาทนะครับแล้วก็สแตมป์ ยุคเก่าก็จะฉีก อย่างนี้นะครับบัตร30 บาทเด็กเท่าไหร่ครับ
30เหมือนกันครับ
30 บาทนะครับ
ถ้ามากับพ่อกับแม่
ครับ
ก็มีส่วนลด
มีส่วนลดนะครับ
มิสเตอร์เอภาพยนตร์จัดเสนอฉายเป็นโปรแกรมทอง2เรื่องควบอัตราค่าชม30 บาท บอดี้การ์ดหน้าหัก จะเสนอฉายควบกับสุดยอดตำนานรักแห่งเกาะฮ่องกง
眼望也
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
生命在凝聚，過去你。
กับการกลับมาของภาพยนตร์สุดคลาสสิกครบรอบ30 ปีที่เข้าฉายในประเทศไทย ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ บทบาทการแสดงของหลิวเตอร์หัว
你老哥可以翻鄉下養狗撚雀，班細佬 like 去跟我。
ผู้หญิงฆ่าไรยาแตะ
呢件一定要交俾我。
มิสเตอร์เอภาพยนตร์จัดเสนอฉายเป็นโปรแกรมทอง2เรื่องควบอัตราค่าชม30 บาท
以後你衰咗，我招你唔起啊！
บริการหน้าหักควบผู้หญิงฆ่าไรยาแตะ
有料，俾人就要着草。
มิสเตอร์เอภาพยนตร์จัดเสนอฉายโปรแกรมทอง2เรื่องควบอัตราค่าชม30 บาทเสนอฉายที่นี่คืนนี้
จากภารกิจการงานค่ำคืนนี้หาความสุขความสำราญกันครับ กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามากับสุดยอดภาพยนตร์2เรื่องควบ2แบบ2สไตล์ครับ พลาดไม่ได้ครับสำหรับค่ำคืนนี้ แฟนๆหม่ำจกมกพลาดไม่ได้ครับ
เห็นน้องยังเหงาน้องยังเศร้าย้อน
วันนี้เรามากับบริการหน้าหักครับ
ก็ย้อนว่ามันยังมี
มาพร้อมกับสุดยอดภาพยนตร์จีน
ความทรงจำที่แสน
ฉลองครบรอบ 30 ปีที่เข้าฉายในประเทศไทยครับ จากบทบาทการแสดงของหลิวเต๋อหัวครับ กับผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะครับ
เฮ็ดให้เต็มที่เด้อ
เรียนเชิญครับมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านหน้าได้เลยครับ
เจ้าของใครอยู่ข้างหลังเนี่ย
ถ้าพี่ได้แชมป์มาจากกรุงเทพพี่หนูจะยอมแต่งงานด้วย
ขนมปังอ่ะต้องทาไส้สังขยาแต่ถ้าเขาอยากกินกานดาเขาต้องทาไส้ไหนล่ะ
กานดาไหน พี่อะไรกันไหนครับนี่งานเต็มตารางอยู่นี่วันที่1ฟังเทศวันที่2ใส่ปุ๋ยยางวันที่5วันที่6วันที่7วันที่31ขโมยทุเรียน
โอ้ยยกหน่วยไอ้ไก่ไม่ได้
มันพันพื้นที่กูจะยกให้ไม่ได้
แต่ตันจอบตันกาวเองตา
มันว่าให้พอเอากับมึง
ก็เขาอยากหาตังค์ช่วยพ่อให้มากกว่านี้ ขายผักบุ้งก็ได้วันไม่เท่าไร
3 เดือนถ้าไม่ดังนะว่าให้พวกลือนะไปอมขี้หมาแล้วมาพ่งใส่หน้าหัวอะไรเลย
นั่นน่ะพระนั่นน่ะพระยอดธงวันก้อนนะความตายเม็ดทางรถเลยรถคนเดียว
ไม่ได้ไปใช่ไหมไอ้คนนั้นน่ะ
องค์นี้อันนี้เป็นพระกันมา
กันมาถาม ใช่ป่ะ
นี่เพิ่งย้ายมา
เพิ่งย้ายมาอยู่นี่
เมียมึงรู้ไหมว่ามึงมีเมียน้อยกันนี่หรอ
มันแค่ราคานิดๆหน่อยๆ
อย่าให้กูรู้
นี่นะมึงต้องใส่เยอะพลาดอ่ะมึงใส่เยอะๆไว้คุ้มกันมึง
ถ้าเฮาเฮ็ดสูตรแจ่วบองได้แบบนี้บ่ว่าแต่วากันดาหรือแอฟริกาขายทั่วโลกก็ยังได้
ทิสลา ข้อยเฮ็ดสำเร็จแน่นอน
ถ้ามื้อใดมึงมีเงินล้าน มึงค่อยมาคุยกับกูใหม่เรื่องแต่งงาน
ทักว่าเขาเลิกกันไปโจ
กับผมมันจนผมมีผู้หญิงผู้ใดกล้าแล่นตามผู้ชายจนจนหรอกครับ
อย่าลืมอย่าพลาดครับ มีการมีงานครั้งคราวใด อยากได้ภาพยนตร์สักจอ มิสเตอร์เอภาพยนตร์อำเภอราษีไศลครับ สำนักงานตั้งอยู่ตรงข้ามสนามกีฬาโรงเรียนราษีไศลครับ หมายเลขโทรศัพท์ 084-0911901 ครับ
I made some breakfast. You want some?
หรือติดตามที่ Facebook Fanpage มิสเตอร์เอภาพยนตร์
I promise.
เอภาพยนตร์
Miss you, Mr. President. It's cold out here. Sorry.
But anything to get out of DC for a while.
What is that? Are they bats?
เรามีภาพยนตร์ไว้รอรับเจ้าภาพ โดยเฉพาะภาพยนตร์พูดภาษาอีสาน
So we're going under. Dive deep.
อย่าลืมครับ มีการมีงานอย่าลืมเรียกใช้ทีมงานของเรา ราคาคุณภาพครับ เรามีหน่วยเล็กหน่วยใหญ่ จัดได้ตามงบท่านเจ้าภาพครับ
I'm being set up.
Banning is Secret Service. He knows all our tricks. He's gone. We've been getting death threats.
There's somebody else behind this. It wasn't me. The president's not safe. They're gonna try and finish the job. I am not gonna stop until I prove who did this.
Why did you find me?
I need your help, Dad. Oh, we gotta get out of here.
I ain't going nowhere.
You can't hide from us, Banning. Don't worry about finding me. I'll find you. Are you kidding me?
พ่อสิคิดบ่ว่า
เรียบร้อยนะครับ ก็
ข้างบ้าน
เป็นไงบ้างครับคุณเฟื่องสนุกไหม
บ่มีไผคิดดอกว่า
แปลกไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดู เคยดูไหมตั้งแต่เกิดมา
เคยดูแต่หนังกลางแปลง
ใครหนังกลางแปลงกับหนังล้อมผ้าไม่เคยดูเนาะอ๋อเมื่อกี้ก็หลุดไปหนังกลางแปลงเป็นหนังล้อมผ้านะครับซึ่งหาดูยากแล้ว คิดว่าหมดแล้วแหละนะครับผม วันนี้ก็พามาชมสองเรื่องควบของมิสเตอร์เอนะครับอำเภอราษีไศลนะครับถือว่าพี่เขาก็สู้จริงๆ นี่คือ พาลูกน้องแล้วก็พาทีมงานมาทำพาทีมงานมาล้อมผ้าเพื่ออนุรักษ์
มึงออกจากบ้านกูไป
แล้วก็ส่งเสริมแล้วก็ทำการตลาดไปในตัวด้วยหลายสิ่งหลายอย่างก็ยอมรับว่าพี่เขาใจรักจริงๆนะ
ใช่
ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์เอด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ
ว่าพลอย
ครับผม
ทางเลือก
พลอยมีทาง